สบายดีเด้อทุกค,น,น,คนะน,น,นเหมือนนี่ก็โผกัสสองน้องปลาเนาะเหมือนนี่ฝนตกวัดเหมือนเลยทุกคนเลยตกต่างแต๊ะเลอะๆคุณเนาะเจนหอตอนนี้เที่ยงเนบ่ายมุกเลยนะก,นนบบนยก็ยังบ่ทันดะยุดตกตอนนี้คขัวกลับไปเด้อพี่น้องเอ้ยเสาเรนน้นองปลาบ่ทันดะสอบเซ้งสำเนาะบ่ทันดะเซ้งสับคาขัวาไปก่อนเนะี่อ๋อ น่ะมันขืนแหงเนาะทุกคนอ้าบ่มีครัวเลยเรียนองปลาสุดท้ายเ่งเนาะตอนนี้บม่มีแม็กกระทั่งไหมเนาะมันไปไวแต่ทุกคนนี่ทุกคน่นคนาขัวเนาะตอนนี้มันไปเดียบร้อยนะโอ้ยบบดน,นีน้องปลาเที่ยวเหยียดยากแด้น้ำขืนสูงเนะาะคัวมันได้ไป ขู้พี่น้องหน้าบ้านนี้ยังหนักโมทันหนักขืนแห้งสนิษฐ์สะบัดมือนี่ป้าขืนหอนพี่เลยนี่โมมีควาสะบเนาะข้าบโเห็นตอนควาไปนะมันมันขาดเข้าปะแต่ว่าเบื่อน้อเข้ายังหมางควาอยู่ไหนนี่เมันเขาสิเขาเก็บไม่แปดนใบเนาะส่วนที่เขาเอาทันแต่ว่าสะคว้าเห็นจ้าไปใส่เลยหนามเสือขืนจูงอดี ฝนก็ดิบมมึดมึเนาะแป๊บเดียวน้ำขึ้นบักซูงๆมันเนี่ยโอ้เสียดายมากมาทันตอนสะพานขาทีเนองเพราะว่นก็ขาดประมาณตอนเสาร์มั้งเนาะนา้องปลามาเบ,าาาบ,บิ่งบ่ทันยวสีย่างเดาะเบิ่งแถวมบวานเนาะไปเบิ่งน้ำสิรมันขึ้น,น,ไ,นได้สำเด็จไปทุกคนตอนนี้น้องปลากันยางมาเบิ่งน้ำเนาะย่างม,มาเบิ่งอยู่แถวหน้านา้องปลาให้นไหม าทางมองว่ามีคนขีดเนาะมันก็นสีเปื่อนหนามขึ้นสูงเไปขึ้นไหวอดีตว่าอ่านี้ยังอยู่ต่ำกว่าน,นี้เป็นเท่าไหร่บา้ามาพึ่งมึงนี่มาพึ่งมองนี้อ,นอู้ขึ้นมาหอดอีนะใบว่าเนาะเพราะว่าหนามสิถ่วมเลยยางน้อยก็ให้น้องปลาเซิงเดี๋ยวก้อนเนาะจังว่าถ่วม <S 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 ยางไปเบิ่งต่อแทนอือ mm หือยวเราพาสิขาวไปเบิ่งนบอลที่บ่มีคอนจีตเนาะมันเปื้อนแห้งไหมแค้นะนี่ทุกคนบอลบริเวณปูคอนจีตเนาะคือเปื้อนแห้งเป็นนองเลยย่างปลาสีย่างไปเดือดๆเนาะย่างไปเบิ่งนหนาแถวนะโอ้ยเปืือนเว้ย น้ำเซ่ขึ้นไหวพี่ดึกหายีสงังเมื่อกี้เห็นยังอะไรไววะกุง้งค่ะอู้หนามากแบบสูงนอนนองสูงคนมหาตักกุง้งอา,อาเาแร้วังตกเแล้วเฮยปลาหีเดม,มุมหนาเนาะ ขัวไปบางเสาบ่บ่อ uh ้ม huh. yeah, ันขาดบ่โ huh, อ mm ๋โ hmm. อ uh ้ผ huh, ู้ผู้แม่นว่าหาหาดีขะอยู่หันค่ะแม่นบอกอุ้ยมันขาดอยู่ผุนเนาะอู้ทุกคนผู้มันขาดอยู่ผักนะคะผู้ขัวนักไมกล่องโบเห็นเนาะมันไก่ลงปลาซุ่มเข้าไปโอ้เห็นดิโบเห็นทุกคนแต่ว่าขัวมันขาดอยู่ผังนะคะผู้เนาะอู้แต่อย่าไปเบิ่ง มาบรท่านน้องโบเห็นต่อมันขาทุกคนมันได้จนมาหออฝุ่นเลยเนาะแต่ว่ามันได้ไปขังอยู่ฝั่งนะคขาทุกคนปลาที่ตัวหนาขึ้นใบปะโถอีดีแบบนี้สิบออันนั้นถ่วมก่อนบอ้อเน,นี้ยนี่เดี๋ยวฝ้าถ่วมได้เฮ้ยเ่ย่าถั่งนี่นอ้องปลาไปเซ็งว่าได้แน่เลยเพราะว่าวันที่สิบแปดที่สิบแปดบั้นอาทิตย์หน้าหเด็ดทุกคน บันผุดเนาะมันถือบันผุดน้องปลากระสีไปเซงจบมเจ็ดไปอู้อยากลองตักกุ๊กนี่ใครตักนะก็เงยสีดองดองไปตักก่อนอยากอยาตกสิเว้ยอยากไปตักอยู่อุ้นบุรอกเงาบอกอยากไปตักปุกนี่ทุกคนสีดองดองไปบ่โอ้ทุกคนบรรยากาศเนาะบรรยากาศกลางหนำเซ่อู้ แคมพังน้ำเซะเนาะน้ำก็ขึ้นแห้งทุกคนอยากไปตักกลุ่มกับหนองอยู่นอกแล้วตักกลุ้มอยู่ดุ่มแต่วันน้องปลาประกาศลงไปเนาะเพราะถางมันแบบมาเป็นตะยะนี่ยนะพ้นกระตุกไปปล่อยเนาะตอนนี้แบบดินเบิดมือนะบอยอมเสาจากเสือได้หรอนอกเลาอันนั้นทุกคนนอกเลาวสอนปลาเนาะ อนน้องป้าก็อยากล่งไปสอนน้ำเขายูแต่ว่ามันมันอันตรายเนาะบอก่าลงหยาดหยาดหมื่นเด็ก็ตกลงไปน้ำเซ่เด้วยนะเดี๋ยวสิย่างเมื่อก่อนแบบนี้ได้อยู่บัสอ่ะได้เหรอโอู้โหคนเก็บเอากุ้งเอาปลาคนไปย่างเมื่อก่อนแบบน,นี้เมื่อก่อนพี่น้องสิไปหาอันนั้น นะคือหาเดตีบเนาะเอตีบสวนตํามาคุ้งกินกับพวกไอ้สุกย่างเมื่อก่อย่างส้มบรรยากาศเน้นอะเลยถ้าฝนตกบ่เซาแบบตกเรื่อยๆแน่นี่กะน่าจะท่วมแน่ทุกคนเลยถ้าแบบบ่ฝนบ่หยุดนะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะถ้าว่าฝนมันบ่เซาจักเทื่อได้กน้ําขึ้นสูงกว่านี้เดี๋ยวน้องปาสิถ่ายเ ไปย่างเมื่อกันเลยมาทุกคนตอนนี้กับมาเพื่อนไอซุกแล้วเนาะสิมาตำมาขุ้งกินมาขุมเคยตีบเนาะไปหลักข้องแม่ตัดเตลมาโอเเออ้ไปสิพากันตำมาขุ้งกินพี่น้องเลยกันเห็ดสมมะม่วงกินเนาะกำลังหลักค่ะ เซ you <Bye. S 1> like uh, mm ่ยน้ำเกลือก็เด็กสยามปะกินตามมะกรุงซีเมอร์เอตีกินตามก็ได้หมดเลเออกินตอนนั้นได้สองคนเราค่ะมะกรุงเหี่ยวเด็กจีวะมาวันนี้เ่าสิมาซับมะกรุงทุกคนเดี๋ยวสิให้เอตีเป็นคนตาเนาะค่ะเป็นคนซับ ตำมาดุมาดู ยยอืน <laughs> ตอนนี้พ้นกันยังเพาท่านเศร้าเนาะทุกคนตกดินเบิดหนึ่อทับอีดประสิภาพกันไปอันนั้นเนาะไปป่าทับอีดประสิไปหาหน่อไม้แบบพ้นตกแบบยีบบาเศร้าเลย ไปเดี่ยวเลยทุกคนตอนนี้เขาซาบะคุงเนี่ยน้องเขาเสียหายกระตีบต่ำตอนนี้เออบ๊อบก็นั่งก่อดเจล หไหกระตีเป็นคนตำน่ำเนาะก้อยจะแกะกระเพาะวะซ้องคอยซ้องคอยเดี๋ยว่าท่านาอาจจะเยอันนี้เนาะ่อกไม่อันนี้ถ้ากระเบิดเนี่ยจะเปิดสองเล่นด้ยเนาะเฉาะบอสกัดจริงจะอันนี้กัดค <c oughs> ือบริษัทเด็กบ้านพัดนี่เ <c oughs> <c oughs> นาะ ไอเหยื่อตีบตอ้มปเนี่ยนัทุกคนตอนนี้ดังจากที่พากันกินอันนั้นตาั้มมะคุงเดีวเนะาะตั้มมะคุงเม็นอยู่สองเหื่อตีบเด้อทุกคนวันนี้เขาสีพากันย่างเกาเบิ่งน้ำเซ่ดรอปขำอีกเนาะคือเบิ่งเสารนี่น้องปลาเบิ่งเดีวแต่ว่ามาเบิ่งดอกขำม,มามันสีนด้ายจังเลยป้าพีพีไม้หมนามขึ้นกอเก่าป่ะน,นี่ วังสาวบัได้กึืนได้วันนี้เนาะวังสาวยุพูนทุกคนผูวังสาวยูมองเหือผูบาทนี้ยุพีเดียว้าเฮวังสาวยังแบบเออบเดกนี่มาตากุ้งเนาะวังสาวแ่ก็มาิังยุพูนผูเนาะบาทนี้ผูเออมือแดงหอดผูมาจากยาหวยเอ้ยเอาสียางไปเบิ่งก็ปล่อยขืนเนาะหนามันได้ว่าใ Nằm đi cú, <laughs> Ôi, Nào, đi đây, <laughs> cho nó lại bao cụm hả? Ừ Tao mất đi kìa Ôi phù, nằm đi đi nọ nó, cơ tì băng sao hẳn như phùn đã hả phù? Ừ Bằng sao như mỏng <laughs> hắn, như băng băng khương hả phù? Ừ. băng bằng sao như phun bật, bật Tròn đẹp như <laughs> băng sao? Băng sao? Băng như ừ. mà như phì đấy, Bằng sao, hẹn มาทุกคนเดียวสีหยางมาเบิ่งอยู่เบื่อหนี่เนาะว้าวที่เจ้เบื่อหวัดเนาะล่มก็แห้งเลยทุกคนมาเบิ่งกันเนาะมืออื่นนี่นะมันสิขึ้นได้คนนี้บ่น้องปลาวันหาจะขึ้นได้คว่นี้อีกว้าผู้าฝนตกวายุดแต่เขายังปล่อยเคลือนมากนี่จังได้กระถ่วมโดนได้นี่พู้ ปวดหนักแหงเป็นแหงดูทุกคนเอ้ยอมองหาแหงแหงหน้าหนักแถมเหมือดพนอีกปวาที่โซบุมืเอแรกนี่นะสิต๊กนักอีกหนักแหงอดี๋ดูเทมนี่แหงแหงทุกคนหนักได้แหงแหงอย่าเกาถ่วมเด้อไปสิท่ากัญญาขึ้นเมื่อก่อน แต่ตีเมื่อก่อนนะพี่แจ็คเราแบบไปหนึ่งเขาอตอนนี้เขามาเปลี่ยนเบิ้องฐาในบ้านเนาะโอ้อยยมังนี้แห้งขึ้นแห้งเนาะโอ้จะน,นัดซาหนังเพืออ่อเหรอป้าทีเถอสีดองไตเหื้อ,อไปตุ๊กนาแบบนี้ได้เนาะเหื้อไฟนิดจะนัดเหื้ออะไร เอ้ยพูป๊าดนำโคดขึ้นไวเลยมืออ <re calculations> er. like yeah, <sh> oh, ื่นนี่สิบ่จําว่าเด้อพ่อเนาะถ้าเขาปล่อยเคลื่อนมาอีกนี่มือแรกนี่ย่านเต็มพังอยู่พี่น้อย่านขึ้นไปถึงพูเนอะสิเอาเฮื้อตัวนี้ไปใส่ซะจนนะอู้น้ำขึ้นไวแหฮะแถมเหมือดทนอีก บรรยากาศเนาะบรรยากาศหนำหม้อสีถ่วมบะเนาะบ่คิดมานนำสีใบป่านนี้เลยตื่นสาวมากเนาะเขาบอกบว่าคัวไปแล้วอ้าน้องบวอะวคิดว่าคัวหันสีอยู่หอดเหมือนเซง้งเลยแต่นี้อยู่บ่หอดสาวแทนหนำข้นซืาา้อเนาะคัวกะอยู่พ,งพงาาังนะนูพังนะครามเพื่อเนาะมันมันขาดออกจากกันเนาะแต่มันกระไรไปาพางอีพังนะคราม ຫະເອີເອົາເຮັດແລ້ວຫາໝາຍເຂົ້າີ້ນຮາຊາມືຮືອນກນທກົນຝົນດີມຊິຕກມອນ